ครับวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอ เหรียญ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมแล้วก็ น่าใช้มากๆครับ เป็น ชื่อรุ่นว่า คมพยัคฆ์นะครับผม ปี63นี่ครับ พระปี63นี่น่าใช้มากๆนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มาเรามาเริ่มดูเหรียญก่อนเลย ดูเหรียญแรกอะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ เป็นเนื้ออัลปาก้า ลักษณะ เหรียญจะเป็น หลวงพ่อพิมพ์ครึ่งองค์ มีหัวเสือแล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีเสือ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังจะมี เสือคู่ แล้วก็เขียนว่าคมพยัคฆ์นะครับ ตอก ไม่ใช่ตอกจะเป็นเลเซอร์เอา อ่างย่อมาจากอัปปาก้านะพี่ เหรียญนี้เลข51เลข code number 2หลักด้วยนะพี่นะ นี่อัปปาก้าครับ ลงยาม่วง สวยๆเลย นี่ครับเหรียญหนามาก อ่ะ โอเคเหรียญต่อไปพี่ นี่ ทองแดงมันปู เป็นทองแดงมันปูนะพี่นะ ทองแดงมันปูหมายเลข79ครับนี่โอ้โห อย่างโหดครับผิวอย่างโหดครับลงยาดำครับ ม่วงเลยนะ ลงยาดำแล้วนะ ผิวอย่างโหดครับ นี่ฮะ ดูใบหน้าครับ เหรียญนี้มีแตะจมูกนะ นิดนึงนิดนึง นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับสวยมาก ผิวโหดฮะอันนี้ผิวโหดมาก เลข79ด้วยเลข2หลักอีกแล้วครับ มาเหรียญต่อไปครับ เป็นเหรียญนี้ครับ นี่ โอ้ย เนื้อนี้ผมชอบมากเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ทองระฆังหรือทองชนวนเหรอ ทองระฆังนะ เป็นเนื้อทองระฆังนะพี่ตอกทอชอ ทอชอ ทองระฆังชนวนนี่แหละ อ่ะ เนี่ย ผิวโหดมากนะพี่นะ อันนี้รายละเอียดกิฟเลยนะเนี่ย ดูสิ ชนวนนะ อ่ะ เห็นไหม ดูลายเสือครับโอ้ย พระปี63นี่น่าใช้มากเลยนะพี่นะ แล้วแต่รุ่นนะ แล้วแต่รุ่นที่ชอบเลย เลือกเก็บเลือกสะสมได้นะพี่ อันนี้ก็สวย เลข56ด้วย เลข2หลักอีกแล้ว นี่ครับ มวลสารเลย เหมือน องค์นี้เหมือนอัดแน่นมากๆนะพี่ เพราะว่าเป็นเนื้อแบบ ทองระฆัง ทองเป็นชนวนนะพี่ องค์นี้น่าใช้มากๆครับ นี่ครับ อนาคตนี้ไปเลี่ยมแน่นอน ถ้าองค์นี้นะ ยังอยู่นะ เหรียญต่อไปครับ องค์นี้ก็น่าเก็บครับ เลี่ยมเก็บไว้ดีมากเลย เป็นเนื้อ ทองแดงมันปูนะพี่ เลข158นะ ถ้าเป็น168นี่ โอ้โห รวยทางเดียวเลยนะพี่นะ นี่ครับ เสือครับ นี่ครับ มาเร็วนะพี่ คลิปนี้ เดี๋ยวจะแยกบล็อก อันนี้ความรู้นะ ส่วนตัวผมนะ นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ความรู้ส่วนตัวนะ เนี่ย สามเหรียญเนี้ย จะเป็นบล็อกธรรมดานะพี่ สามเหรียญนี้นะ เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อชนวนธรรมดา ส่วนอัลปาก้าครับ ผมเจอมา2เหรียญแล้ว เหรียญนี้ เหรียญที่2 เป็นบล็อกทองคำครับ ให้ดูสังเกตตรงนี้ครับ คมพยัคฆ์ ตรงไม่หันอากาศนะครับพี่ ปลายเขาจะแหลมขึ้นไปอ่ะ ปลายเขาจะแหลมขึ้นไปนะ บล็อกทองคำนะ แล้วเรามาดู เหรียญนี้กัน เหรียญนี้ปลายแหลมไหม ยังนะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะพี่ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะพี่นี่ ไม่นะ ไม่นะ มาเร็ว เดี๋ยว จะถึงเวลาแล้ว นี่นะ ไม่นะ เรามาดูความแตกต่างนะพี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่ นี่ครับ ปลายแหลมๆครับ แล้วจะมีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง ผมจำไม่ได้นะว่าตรงไหนนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะพี่นะ รุ่นนี้มีแยกบล็อกนะพี่ บล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดานะ โอเค วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ วันนี้ก็ ที่เข้ามารับชมนะพี่นะ ก็ขอบคุณมากๆนะพี่ เหรียญต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะพี่นะ ถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะพี่ ถ้าใช่กดติดตามไว้เนอะ เดี๋ยวน้องจะมาทำคลิปรีวิว เหรียญ น่าใช้แล้วก็ราคาจับต้องได้นะพี่นะ โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ